ล้อมือสองขอบสิบห้านะครับรถเก๋งนะครับผม ล้อไทยยางโตโย ที อาร์ วัน นะครับผม ตัวนี้นะครับล้อสภาพเดิมๆนะครับผมไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะครับ นะครับ สีสวยอยู่นะครับ ยางปียี่สิบนะครับหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้านะครับผม นะ เป็นยางลายโตโย ที อาร์ วัน ลายจะแบบนี้นะครับ อ่ะ ยางปียี่สิบนะครับ อ่าล้อกว้าง เจ็ดนะครับผม สี่รูร้อยนะครับผม เป็นงานของ Auto option นะ งานไทย Made in Thailand ครับผม Made in Thailand Made in Thailand ตัวนี้ก็ ออฟเซ็ตสามสิบแปดนะครับ ออฟสามสิบแปด โอเคใครสนใจสอบถามได้นะครับผม